เจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทยคือไม่มี พรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลตั้งแต่ยังไม่จับเบอร์สมัครรับเลือกตั้ง แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรค เพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งชินวัตร คุณเศรษฐาทวีสินหรือแม้กระทั่งคุณชัยเกษมนิติสิริ ทั้งสามคนจะไม่มีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่ประการที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้น ซึ่งผมก็ยืนยันตั้งแต่นู่นนะครับ ที่มีข่าวว่า คนสำคัญ ได้ถูกกันออกจากเกม ดิว ตั้งรัฐบาลฮ่องกงที่เขาบอกว่าเป็นดีล love มันล่ม แล้วอย่างที่สองที่ผมก็ยืนยันอีกนะครับว่า วันที่สิบสิงหาคมอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณจะไม่มีวันเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันนั้น พอกลับมาแล้ว มีแต่ ความเสียเปรียบทางการเมือง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสองเรื่อง ที่ยืนยันกับท่านและวันนี้ สิ่งที่ยืนยันก็เป็นจริง ระหว่างพรรค ก้าวไกล กับพรรคเพื่อไทย ผมก็ต้องย้ำอีกนะครับว่า ทั้งสองพรรคการเมืองนี้ ไม่ได้มีเจตนารมณ์ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันตั้งแต่แรก แยกเป็นสองส่วน เจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทยคือไม่มี พรรคก้าวไกล เป็นพรรคร่วมรัฐบาลตั้งแต่ยังไม่จับเบอร์ สมัครรับเลือกตั้ง ตั้งแต่ยังไม่มีการไปรับสมัครรับเลือกตั้งเลยในสมการของพรรคเพื่อไทย ก็ไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว และคนที่มาคอนเฟิร์มล่าสุด ในเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั่นแหละ เดี๋ยวท่านจะลืม ท่านมาออกรายการกลุ่มแคร์ แล้วมีคนถามท่าน ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้ประมาณกี่เสียงท่านบอกว่าประมาณไม่น้อยกว่าสองร้อยแปดสิบที่นั่ง และพรรคที่จะเอามาจัดตั้งรัฐบาลร่วมด้วยก็เช่นพรรคประชาชาติ เช่นพรรคชาติไทยพัฒนามีคนพยายามยัดเยียดพรรคก้าวไกลให้ท่านพูดชื่อท่านก็ไม่พูด ถึงแม้จะมีลูกหาบท่าน ในรายการแคร์พูดเสริมมาท่านก็ไม่มีสีหน้า ยินดีกับการเอาพรรคก้าวไกลมาเป็น พรรคร่วมรัฐบาล นี่คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เป็น นโยบายหลัก ของพรรคเพื่อไทย นั่นคือการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องไม่มีพรรค ก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ส่วนพรรคก้าวไกลนั้นเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะปฏิเสธการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ พรรคเพื่อไทยแต่ยืนยันว่าพร้อม เข้าร่วมรัฐบาลใช้คำว่าเข้าร่วมรัฐบาลนะครับเพราะพรรคก้าวไกลวันนั้นก็ยังไม่คิดว่าตนเองจะกลายเป็นพรรคลำดับหนึ่ง ดี เอ็น เอ สองพรรคเนี่ย มันเป็นคู่แข่งทางการเมืองกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ท่านทั้งหลายอย่าลืมสิ่งนี้ เมื่อผลการเลือกตั้งปรากฏ ที่ผมต้องอธิบายเพื่อให้ท่านไม่ลืม ว่าเรื่องมันดำเนินมาเนี่ย บทบาทที่หัวหน้าพรรค เพื่อไทยชลน่านศรีแก้ว เลขาธิการประเสริฐ ทรัพย์ดวงทองและคนสำคัญที่ชี้เป็นชี้ตายในการเอาพรรคใดเข้าร่วมรัฐบาลไม่ใช่หัวหน้าพรรคนะครับ ไม่ใช่ เลขาธิการนะครับ แต่เป็นรองหัวหน้าพรรค ภูมิธรรมเวชยชัยซึ่ง ทุกคนในเพื่อไทยรู้ว่า พี่อ้วนของพวกเขาเนี่ยหรือคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย ชายอายุเจ็ดสิบปีคนนี้เนี่ย เป็นสายตรงของใคร เป็นสายตรงของใครเป็นสายตรงทั้ง คุณหญิงอ้อและเป็นสายตรง ของอดีตนายกทักษิณ นี่พูดไม่ต้อง มีการปิดบังกันนะครับพูดให้รู้ ทำไมถึงอยากให้ท่านทั้งหลายรู้ เพราะ ท่านจะได้รู้ว่าเวลาที่ ข้อมูลทางการเมืองออกจากปากของคุณภูมิธรรมเวชยชัยนั้น มันแสดงให้เห็นว่าได้รับความเห็นชอบจากบ้านจันทร์ส่องหล้าและได้เห็นชอบจาก อดีตนายกทักษิณชินวัตร ทั้งสองส่วนนี้ต้องได้รับความ เห็นชอบ ต้องให้ให้ความเห็นชอบในสิ่งที่ คุณภูมิธรรมได้กำหนดเกมและเดินออกมา จะเดินซ้าย จะเดินขวา จะเดินหมากการเมืองอย่างไร จันทร์สองล่าต้องเห็นดีเห็นงาม อดีตนายกทักษิณต้องเห็นดีเห็นงาม ดังนั้นอาการทั้งหมด การเคลื่อนไหวทั้งหมด จึงไปอยู่ที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยเพราะเป็นคนชี้นี่ครับ ชี้ว่าเอาอย่างนี้ล่ะไม่เอาอย่างนี้ล่ะ ดังนั้นขบวนการทั้งหมดที่ติดต่อพรรค ภูมิใจไทยพรรคชาติพัฒนากล้า พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคชาติ ไทยพัฒนา หรือแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐ จะต้องได้รับความเห็นชอบ จากจันทร์ส่องหล้าและ จาก อดีตนายกทักษิณ ถ้าไม่งั้นการเชิญอย่างนี้ ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ครับเพราะมันได้รับผลกระทบทางการเมืองและได้รับความเสียหายมาก ถ้าเกิด ความผิดพลาดทางการเมืองไปนี่ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟัง ดังนั้นทุกอย่างเป็นไปตามเกมครับ ที่คุณภูมิธรรมหรือพี่อ้วนของพรรคเพื่อไทยกำลังเดินเกมอยู่นี้ ก็เดินเกม ไปที่เป้าหมายทางการเมืองเป้าหมายเดียวคือ เคลียร์ พรรคก้าวไกล ออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล